นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ป่าเป๊ปไม่ปลื้ม บอกถ้าเกมไม่ขาด ฮาแลนด์ต้องยิงจุดโทษเอง เป๊ป กวาร์ดิโอล่าบอสใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้โกรธจัดที่เออร์ลิ่งฮาลันด์มอบหน้าที่สังหารจุดโทษให้กับอิลคาย กุนโดกัน ด้วยความหวังดีอยากให้รุ่นพี่ลุ้นทำแฮตทริก แต่สุดท้ายสังหารพลาดทำให้ทีมต้องเหนื่อยหนักท้ายเกมกว่าจะชนะผ่านลีดส์ยูไนเต็ดมาได้2-1แมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นนำลีดส์ยูไนเต็ดในเกมที่พวกเขาคมอย่างหนักก่อนมาได้จุดโทษนาทีที่ 84 โอกาสทองทำประตูสำคัญตอกฝาโลงให้ยูงทองกลับสู่เกม แต่ฮาลันด์กลับมอบหน้าที่สังหารจุดโทษของตัวเองให้กับกุนโดกัน ด้วยความหวังดีอยากให้สตาร์ทีมชาติเยอรมนีได้มีโอกาสทำแฮตทริกหลังเหมาคนเดียว 2 ประตูในเกมนี้ แต่กุนโดกันยิงจุดโทษพลาดไปชนเสาแถมสถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกเพราะนาทีถัดมาพวกเขาถูกลีดยูไนเต็ดยิงไล่มาเป็น2-1เปลี่ยนเกมง่ายๆกลายเป็นต้องลุ้นหนักในช่วงเวลาที่เหลือ ข้างสนามเป๊ป กวาร์ดิโอล่าลุกออกมาแอคชั่นไม่พอใจการตัดสินใจของฮาลันด์อย่างชัดเจนเขาตะโกนตำหนิหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ที่ข้างสนามว่าไม่นายไม่ต้องเป็นคนยิงนายต้องยิงฮาลันด์ ถือเป็นโชคดีที่ประตู 2-1 ของลีดไม่ได้นำมาซึ่งประตูตีเสมอ2-2และหลังจบเกมเป๊ปพูดถึงประเด็นนี้ว่า ผมรู้สึกว่าตอนที่เกมนำ 1-0 2-0 คนยิงจุดโทษหลักต้องเป็นคนยิงจุดโทษ โดยเป๊ปกล่าว แต่ฮาแลนด์เป็นคนยิงนั้นเขาเป็นดาวซัลโวสูงสุดและมักจะทำเสมอหลังจากทำประตูได้มากๆด้วยการมอบโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมที่ต้องการทำแฮตทริก ผมเข้าใจการทำแฮตทริกเป็นเรื่องสำคัญมันคือเรื่องที่ดี อิลคายเองก็เป็นคนที่ยิงจุดโทษได้ดีมากๆเช่นกัน ถ้าเขาทำประตูนั้นได้ทุกอย่างก็คงจะแฮปปี้ แต่โดยปกติแล้วฮาแลนด์จะต้องยิงจุดโทษเป็นคนแรกและอีกคนเป็นคนที่สอง ปกติแล้วพวกเขาทำเป็นกิจวัตรเพื่อรับหน้าที่ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรถือเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับอนาคต เรียกว่างานนี้ฮาแลนด์ก็โดนตำหนินิดหน่อยนะครับ อย่างที่ว่าล่ะครับ ความสำคัญของเกมมันมีผลมากๆ นี่ถ้าเราโดนตีเสมอแล้วเหลือเวลาเยอะก็จะทำให้ทีมลำบากมากขึ้น แต่สำหรับแอดแล้วกุนโดกันกับฟอร์มการเล่นเมื่อวานถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พลาดก็แต่ยิงจุดโทษไม่เข้าก็เท่านั้น แต่สิ่งที่แสดงให้เราเห็นก็คือ ภายในทีมของเรานักเตะทุกคนรักและสามัคคีกันเป็นอย่างมาก แบบนี้แอดปลื้มใจที่สุด ไม่แบ่งแล้วกุนโดกัน เชื่อ ต่อไปนี้ฮาลันด์กดโทษเอง อิลคาย กุนโดกัน มิดฟิลด์กัปตันทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังที่พลาดจุดโทษ มากกว่าดีใจที่ทำได้ 2 ประตูให้ทีมชนะ และเชื่อว่าครั้งต่อไปเออร์ลิงฮาลันด์เจ้าของหน้าที่สังหารเองไม่เสียสละให้ตนแน่นอน กุนโดกันลงตัวจริง2ปลอกแขนกัปตันทีม พร้อมเหมายิงให้เรือใบสีฟ้า เปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ด2-1นำห่างจ่าฝูง 4 คะแนน ผมดีใจมากโดยเฉพาะกับการยิงประตูแรก เพราะมันอาจมีความสำคัญกับเกมแบบนี้ กุนโดกันเผยความรู้สึกหลังเกม ลีดทำให้เราเจองานยาก พวกเขาเล่นเกมรับได้ดีมาก แต่วิธีการเล่นของเราทำได้ดีตั้งแต่เริ่มเกม เราสร้างโอกาสได้เพียบ และเรื่องแย่อย่างเดียวคือเราไม่สามารถยิงประตูที่ 3 ได้ ช่วงนาทีที่ 84 ของเกมแมนซิตี้มีโอกาสทองทิ้งห่าง 3 สกอร์ เมื่อฟิลโฟเดนเรียกจุดโทษ แต่อิลคาย กุนโดกันสังหารจุดโทษไปชนเสา พลาดโอกาสทำแฮตทริกของตัวเองอีกด้วย จังหวะนี้ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือโกรธจัด เออร์ลิงฮาลันด์ผู้ถูกมอบหมายหน้าที่ให้ยิงเป้า แล้วช่วงทดเจ็บกุนโดกันถูกสั่งเปลี่ยนตัว โดยระหว่างเดินออกเราจะเห็นว่าไม่ได้รับการจับมือกับเจ้านายอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอล่า เป๊ปแสดงให้เห็นทั้งฮาลันด์และตัวผมเห็นเลยว่าเขาค่อนข้างโกรธ กองกลางชาวเยอรมันเปิดเผยเพิ่มเติม ตอนผมเห็นฮาแลนด์หยิบลูกบอลขึ้นมา ผมมั่นใจเลยว่าเขาจะยิงเอง แต่เขากลับเสียสละให้ผม ผมถามย้ำกับฮาแลนด์อีกครั้ง เขาแสดงความแน่ใจและยื่นลูกบอลให้ผม ซึ่งผมเองก็มั่นใจว่าจะยิงเข้าเช่นกัน ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองยิงชนเสาหรือติดเซฟ เราควรยิงประตูที่ 3 ได้ และนั่นเปิดโอกาสให้ลีดเล่นเกมสวนกลับแล้วยิงตีไข่แตก สถานการณ์และโมเมนตัมของเกมเปลี่ยนแปลงไป แต่เรารับมือได้ค่อนข้างดี และสมควรคว้า 3 คะแนนแล้ว เรื่องน่าเศร้าคือ ผมค่อนข้างผิดหวังที่ยิงจุดโทษพลาดมากกว่าดีใจที่ยิงได้ 2 ประตูและชนะเกมได้ แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้น หวังว่าเราจะปรับปรุงได้ในเกมหน้า และผมมั่นใจแบบ 100% เลยว่าจุดโทษครั้งต่อไปฮาแลนด์จะทำหน้าที่ยิงเองแน่นอน เรียกว่าก็เป็นความมีน้ำใจของน้องที่อยากให้พี่ชายยิงกุนโดกันได้แฮปปี้ทำแฮตทริกแรกของตัวเอง แต่ยังไงซะเรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ยังไงเราก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ แล้วแฟนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับผลการกระทำของฮาลันด์และการยิงจุดโทษของกุนโดกัน คอมเมนต์ความคิดเห็นมาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน